สบายดีมือทุกคนน้องมาเจอกัาค่อยลิเตอร์ซูซี่มาในวมือนี้ค่อยกับมีโอกนาที่ว่าจะมาเสนอเพื่อทุกคนในหูเกี่ยวกับ U.S. D.T. นะทุกคนว่า U.S. D.T. มันแม่นอะไร U.S. D.T. เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่พูกกับเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐโดยบริษัทเชสเตอร์ได้ระบุไว้ว่า1นึ่ง U.S. D.T. มีค่าเทียบเท่ากับ1ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองเชสเตอร์ชือจัดกู้เป็นคิดตเคเรนซีประเภทไม่ซึ่งมีชื่ออื่นว่าสเตโบคอยซึ่งสเตโบคอยถืกอสร้างขึ้นเพื่อ ลดตองว่างระวางสกุลเงินเฟียและสะกุลเงินดิจิตอลโดยนาเสนอราคาคงที่และเทียบเท่ากับเหรียญหรือโทโเคนเหรียญ USDT เราสร้างขึ้นมาโดยบริษั Limited ทเชสเตอร์ลิมิเต็ดแบบสร้างขึ้นมาในปี2010ภายใต้ชื่อว่าเลียวคอยแต่หลังจากนั้นโมโดนก็ได้เปลี่ยนซื่อขึ้นมาเป็นเชสเตอร์หรือว่า USDT นั่นเองเหรียญ USDT เรามีค่าเกือบจะคงที่หรือว่ามีความผันผวนที่น้อยพอเพราะว่าเหรียญตัวนี้เราคือคําประกนันด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐแบบหนึ่งต่อหนึ่งนั่นก็หมายความว่าหนึ่ง เงกเนาะก็จะมีค่าเท่ากับ1ดอลลา,าร์สหรัฐเลยเองหรือคิดเป็นเงินกี้นเนาะก็ตกอยู่ประมาณสิ0 0กพ้กจุดประสงค์หลักของเหรียญ USDT ก็คือเปลี่ยนเงินเฟียงหรือว่าเงินสดเนาะให้กลายมาเป็นเงินดิจิตอลหรือว่าง่ายๆเลยคือการใช้เหรียญ u s d ิทีนี้เนาะแทนเงินสดสามารถใช้ในการซื้อขายและเปรียนสินค้าและบริการอืออืนได้ในชีวิตประจำวันหรือจะใช้ในการซื้อขายเหรียญคริปโตเคอร์เรนซีเนาะและสามารถใช้ในการพักเงินได้อีกด้วยอย่างที่บอกไว้เนาะว่า ตัวนี้เรามีความพันกวนค่อนข้างจะตั้มนั้นก็สามารถใช้ในการเลี่ยงเรียกความเสี่ยงในตลาดที่มีความพันกวนที่สูงและต่ำไในตลอดทางมือใดตอนนี้เราทางภาคลัก ก็ให้ความสําคัญเกี่ยวกับเหรียญสเตเบิลคอยลลายขึ้นเนาะเหรียญสเตเบิลคอยตัวอื่นก็จะมีเหรียญยู d c เหรียญ b u ย d เดีเหรียญไรและก็ยังมีเหรียญประเทศเพื่อนบ้านของเขาเส้นเหรียญดองของประเทศเวียดนามที่ได้ว่วมือกับไปเนัน้นหนอและนี้หนะคือข้อมูลเหรียญย s d อและส table c คอ n ตัโออื่นเนะค่อยได้นำมาเสนอให้ทุกคนได้ฟังน่วกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเลยเนาะ